เป็นห่วงที่คิดถึงเรื่อง homeschool คืออย่างเดียวเลยคือเราอยากใช้เวลากับเขามากแล้วก็อยากดูแลเขา แล้วก็คิดว่าการที่ไปอยู่โรงเรียนบางทีมันแบบมันมีหลายจุดมากๆที่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงความปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะแต่เรื่องการศึกษาหนูรู้สึกว่ามันเลือกได้อยู่แล้วเราเลือกแบบ หลักสูตรการเรียนวิธีการแล้วเราก็คิดว่าเราทำอาชีพแบบ ที่มีเวลามากพอในการจะดูแลเขาอยู่แล้วถ้าเราจะมีลูกเราก็คงมีเวลามากพอ ไม่ได้คิดว่าแบบ จะมีแล้วค่อยยังหาเงินอยู่เลยอะไรเงี้ยคงต้องพร้อมทุกอย่างก่อนเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมแล้วแล้วก็ถ้าจะมีก็ต้องมีเวลาพร้อมสำหรับดูแลเขาเต็มที่จริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าไม่วะไม่พร้อมก็คือก็ไม่ต้องมีไปเลย
อืม
ดีกว่า อะไรประมาณนั้นเพราะตอนหนูอยู่โรงเรียนหนูไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะเหมือน
อืม
เราแบบ เรียนได้มากๆแล้วก็ ไม่ได้เป็นคนเหมือนแบบ คนรอบข้างอะค่ะไม่ได้มีผลกับเราอะไรเลยขนาดนั้นเหมือนเราเป็นคนที่แบบอ่ะซ้อมกีฬา ต้องตั้งใจเรียนเรียนให้ดีเราโฟกัสแค่นั้นแล้วเราก็ทำแค่นั้นเพราะฉะนั้นสังคมอะไรเงี้ยไม่มีผลกับหนูเลย แต่แค่ นั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นลูกตัวเองก็คงเป็นห่วง